สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา test การทำงานของกล้องฟิล์ม Minolta นะคะ Minolta Capios 125s นะคะ เป็นกล้องคอมแพคฟิล์มขนาดเล็กนะคะ ประมาณฝ่ามือเราเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ เป็นกล้องคอมแพคฟิล์มเนาะใช้ฟิล์ม 135 ทั่วไป แล้วก็ใช้ถ่าน CR-123A นะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นมีขายหรือว่า ร้านขายฟิล์มมีขาย แล้วก็ พวก Shopee Lazada มีขายนะคะ เวลาซื้อถ่านก็ เลือกร้านที่ มีรีวิวนิดนึงนะคะ ว่ามันไม่น่าใช่ถ่านปลอมนะคะ ตอนนี้เราใส่ถ่านไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาเปิดถ่านเปิดตรงนี้นะคะ นะคะ ใส่ถ่านก็ขั้วบวกขึ้นนะคะ นี่นะคะ โดยรวมประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราใส่ฟิล์มให้ดูเลยเนาะ อันนี้เปิดกล้องนะคะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวใส่ฟิล์มนะคะ กล้องทำงานเต็มระบบนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นฟิล์มที่เราตัดไปมันออกนิดนึงนะคะพอดีมันขาดก็เลยตัดไปเอาไว้ test ให้ลูกค้านะคะ ก็เอาจุกขึ้นด้านบนนะคะ พาดฟิล์มมาประมาณนี้นะคะ ก็เอาหางพาดแกนสีดำนี้ก็ทำฟิล์มให้เรียบๆตึงๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา โอเค ใส่ฟิล์มถูกจะขึ้นเลขหนึ่งนะคะ จอมันจะเล็กนิดนึงนะคะ ต้องเปิดกล้องก่อน โอเค นี่มันจะขึ้นเลขหนึ่งเห็นไหมคะ โอเค อันนี้มันกระพริบก็ช่างมันนะ เพราะว่ามันเป็นตัว ตั้งวันที่นะคะ ถ้าจะตั้งวันที่ก็คือจะต้องตั้งตอนที่มันปิดกล้องอยู่นะคะ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่มันก็จะกระพริบ อันนี้คือเราเลือกนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเลือก เดือน แล้วก็วันที่นะคะ ตัวตรงกลางเป็นตัวปรับนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเลือกทีละอันทีละอันทีละอันนะคะ นี่ ถ้าเราจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือถ้าจะตั้งก็คือต้องตั้งตอนมันปิดกล้องอยู่นะ เนี่ยนะมันจะเป็นวันที่เดิมที่เราตั้งเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่อยากใส่วันที่นะคะ ลงบนแผ่นฟิล์มเนาะ มันจะมีตัวเลขใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้มีตัวเลขก็ ทำให้เป็น นี่นะคะ ทำให้เป็นเส้นปะแบบนี้ไว้นะคะ เป็นเส้นๆนี้นะ แบบนี้ก็จะคือจะไม่มีตัวเลขนะคะ โอเค เปิดกล้องตรงนี้นะคะ หน้าเลนส์เปิดนะคะ การซูมเข้าซูมออกตรงนี้นะคะ เทเลกับวายนะคะ ระยะเลนส์มันอยู่ที่ 37.5 ถึง 125 mm เนาะ การใช้งานกดถ่ายก็ กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ให้กล้องจับโฟกัส สีเขียวก็คือไฟจับโฟกัส สีแดงไฟแฟลชนะคะ นี่นะคะ เลขที่2นะ โอเค นี่นะคะ ถ้ามันจับโฟกัสไม่ได้มันจะกระพริบนะคะ ถ้ามันจับโฟกัสได้มันก็จะถ่ายได้นะคะ โอเค เป็นเลข3แล้วเนาะ จอมันจะค่อนข้างเล็กนะคะ เรามองตรงนี้ก็ชัดแต่ว่าในนี้มันจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่โหมดปิดแฟลชนะ เปิดมาตอนแรกโอเคเอาไหม เปิดมาตอนแรกมันจะเป็นโหมด auto นะคะ auto ก็คือมันจะวัดแสงให้เราถ้าแสงไม่พอแฟลชมันจะติดแล้วก็มันจะมี แก้ตาแดงด้วยนะคะ มันจะมีรูปตาด้วย ก็คือ มันจะช่วยลดตาแดงเวลาเรายิงแฟลชนะคะ เวลาเรายิงแฟลช2ชั้นมัน จะแฟลชมันก็จะกระพริบก่อนแล้วค่อยยิงนะคะ เนี่ยกดชัตเตอร์ลงครึ่งนึงก่อน นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะปิ๊บปิ๊บแล้วก็สาดแฟลชมานะคะ ส่วนถ้าเป็นรูปแฟลชเฉยๆนะคะ เป็นรูปแฟลชอย่างเดียวก็เป็นการยิงแฟลชธรรมดานะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือไม่ใช้งานแฟลชนะคะ เห็นไหม โอเค แล้วก็เป็นเปิดแฟลชถ่ายกลางคืนนะคะ มีรูปคนมีรูปดาวด้วยก็คือเป็นการยิงแฟลชถ่ายกลางคืนแก้ตาแดงนะคะ แล้วก็กลับมาโหมด auto เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือตรงกลางก็คือตั้งเวลาถ่าย นี่กดปุ๊บนี่มันจะมีไฟสีแดงกระพริบตรงนี้นะคะ อันนี้คือเอาไว้ตั้งเวลาถ่ายเนาะ โอเค เดี๋ยว เลือกโหมดปิดแฟลชไว้ก่อนนะคะ ตั้งเวลาถ่ายแล้วก็มันจะมีรูปอย่างนี้นะคะ เป็นคล้ายๆรีโมท ก็ถ้ามีรีโมทก็สามารถใช้รีโมทได้ แต่ว่าตัวกล้องไม่มีรีโมทมาให้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเอาไว้ตั้งวันที่เนาะ อย่างที่เราบอกนะคะ เป็นวันที่ที่เราตั้งไว้ตอนแรกก่อนเปิดกล้องนะ ถ้าเราไม่อยากใส่ก็ ทำให้เป็นเส้นประแบบนี้ไว้นะคะ ซูมเข้าซูมออกจากตรงนี้นะคะ นะคะ กล้องมันจับโฟกัสไม่ได้อะ แล้วก็กล้องสามารถถ่าย panorama ได้นะคะ ถ่ายภาพแนวยาวเนาะ นี่มันจะขึ้นตัว P อะค่ะ ก็คือถ่ายพาโน มันจะเป็นช่องมองก็จะเป็นแนวยาว ภาพออกมามันก็จะเป็นแบบแนวยาวนะคะ มีก้านสีดำบนล่างนะคะ ก็คือถ้าเราไม่อยากตั้งก็ ถ่ายเฟรมธรรมดาก็ได้นะคะ ก็กดดันไปนะคะ สำหรับกล้องตัวนี้ก็คือเป็นกล้อง Compact Auto เนาะ ก็คือถ่ายจบปุ๊บ กล้องมันจะกรอฟิล์มกลับให้เองอัตโนมัตินะคะ คือเราไม่ต้องไปทำอะไรมันเนาะ ก็คือเราแค่มีหน้าที่กดถ่ายอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ควรถ่ายให้ห่างจากแบบประมาณ1ช่วงแขนขึ้นไปเนาะ อย่าถ่ายใกล้จนเกินไป ให้กล้องมันจับโฟกัสได้ด้วยนะคะ เปิดปิดกล้องตรงนี้นะคะ นี่กล้องมันขนาดเล็กมากๆนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ มันไม่ใช่กล้องใหม่เนาะ มันก็ตามสภาพมันนะคะ โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะคะ เราว่า มีสายคล้องคอกับเคสของมัน เคสจะมีรอยนิดนึงนะคะ มันเป็นกำมะหยี่นะคะ แต่ว่าเอาไว้ใส่นะ ใส่ของคอนะคะ ตัว ฟิล์มไม่แน่ใจว่ามันมีเท่าไหร่นะคะ มันเป็นฟิล์มเราตัดหางออกมันนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกดถ่ายให้มันหมดม้วนไปเลยนะคะ ก็มันจะกรอฟิล์มกลับเองอัตโนมัตินะคะ น่าจะมี 29-30 รูปประมาณนี้นะคะ หรือว่า 31-32 ประมาณนี้ เดี๋ยวใช้โหมดปิดแฟลชแล้วก็ถ่ายนะ ตัวเลขก็ 7 นะคะ 8 จริงๆ ถ้า เราไม่อยากถ่ายจนหมดม้วน คือเราจะเอาฟิล์มออกกลางคันนะ แบบ เราถ่ายยังไม่จบเราจะเอาฟิล์มออกก็ หาอะไรมาจิ้มตรงนี้นะคะ นี่มันจะเป็นปุ่มนี่ เอาอะไรมาจิ้มตรงนี้นะคะ ก็คือการกรอฟิล์มกลับก่อนเนาะ แต่อันนี้คือเราจะถ่ายให้มันจบม้วนแล้วก็ดูการกรอฟิล์มกลับนะคะ ตอนนี้ 11 แล้วนะคะ เหมาะกับมือใหม่นะคะตัวนี้ หรือว่าคนที่อยาก ได้กล้องฟิล์มที่มันมีขนาดกระทัดรัดนะคะ เล็กๆนะคะ เบาๆ ใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้นะคะ รูปที่ได้ก็สวยคมนะคะ เราว่าสามารถดูรูปตัวอย่างได้จากแพ็คนะคะ ซูมเข้าออกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดแฟลชถ่าย เดี๋ยวปิดไฟนิดนึง ให้กล้องมันจับโฟกัสแล้วค่อยถ่ายนะ มันก็จะยิงแฟลชนะคะ เห็นไหม ถ้าเป็นฐานที่ ฐานใหม่นะคะ มันก็จะชาร์จแฟลชเร็วนะคะ ถ้ามันเป็นฐานที่แบบไอ้นี่นิดนึงก็อาจจะลองมาชาร์จนิดนึงนะคะ นี่มันถ่ายได้มันจะจับโฟกัสนี่อย่างนี้นะคะ คลิปนี้นานมากเลยนะคะ จะเปิดไฟแป๊บนึง ใช้โหมดปิดแฟลชนะคะ แจ้งก่อนนะว่าเป็นฟิล์มตัดนะคะ พอ ถ่ายจบม้วนมันจะกรอฟิล์มกลับเนาะ แต่ปกติฟิล์มที่เราขายในตลาดมันจะมี 36 รูป 24 27 รูปนะคะ แต่บางทีมันก็ไม่ได้แบบตัวเลขเป๊ะๆนะคะ มันอาจจะถ่ายได้ 37 38 รูปก็ได้นะคะ แล้วแต่กล้องตัวนั้นๆนะคะ มันก็ฟิล์มกลับนะทีนี้ หน้าเลนส์จะปิดนะคะ มันจะกรอฟิล์มกลับนะ คลิปนี้หนักยาวมาก <laughs> จริงๆกล้องมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่พูดเยอะนะคะ จะใช้เวลาอัพนานนะทีนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เอาฟิล์มออกไปล้างได้นะคะ ตึ้ง นี่ส่งล้างนะคะ แล้วก็ปิดกล้องไว้ ถ่านถ้าไม่ใช้งานก็ควรเอาออกจากกล้องเนาะ ถ้าไม่มีฟิล์มคาอยู่ก็เอาถ่านออกนะคะ โอเคค่ะ